สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอคค่าคุณย่า Channel นะคะ วันนี้นะคะมอคค่าคุณย่า Channel จะเอาสิ่งสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะ ว่านนะคะเป็นว่านมงคลค่ะ ว่านบัวดินค่ะ หรือว่าดอกบัวดินค่ะ สวยมากเลยค่ะ กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้นเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคน ก็เลยเอาว่านสวยๆมงคลมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะนะคะ ว่านบัวดินของเรานี้นะคะสรรพคุณของเขานะคะ เป็นทั้งไม้ประดับนะคะ เป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้งไม้มงคลนะคะ ออกดอกหน้าฝนนะคะ ของหน้าฝนของทุกปีก็จะออกดอกค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันออกดอกพอรุ่นหนึ่งพอรุ่นหนึ่งเฉาไปรุ่นที่สองรุ่นที่สามก็จะตามมานะคะ ออกดอกตลอดฤดูฝนเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ กลีบดอกของเขาเป็นดอกเป็นเป็นกลีบดอกชั้นเดียวนะคะ เป็นดอกกระจุ๋มกระจิ๋มสวยน่ารักนะคะ ดีต่อใจมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน ลักษณะใบของเขาเนี่ยนะคะ ใบของเขาจะเป็นลักษณะใบยาวเรียวคล้ายๆกับใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วแล้วลำต้นของเขาก็จะเป็น จะเป็นหัวอยู่ใต้ดินน่ะนะคะ เพื่อนๆทุกคนคล้ายๆกับหอมหัวแดงนะคะ ก็จะมีใบออกมาเป็นใบเรียวยาวมนสีมันวาวนะคะ ทุกคน ดอกบัวดินของเรานี่นะคะ จะมีหลายสีมากเลยนะคะ มีทั้งสีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีสีเหลือง สีส้มอะนะคะ สวยมากเลย มีสีขาวด้วยนะคะ ตามตามพันธุ์ของเขานะคะ การที่เขาออกดอกมาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้นะคะ ก็จะทำให้เจ้าของนะคะ มีจิตใจที่โอ้โห ตื่นขึ้นมามาชมสวนดอกไม้ของเราก็จะมีให้จิตใจเบิกบาน มีความสุขกันนะคะ ดีต่อใจมากเลย สรรพคุณของเขาเป็นว่านมงคลนะคะ เป็นว่านโชคดีว่านมหาโชคมหาลาภด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน แล้วทีนี้นะคะก็จะมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากจะโชคดีแล้วนะคะ ยังป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้นะคะ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านเรานะคะ เพื่อนๆทุกคนจะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัย หรือผู้ที่ปลูกนะคะ มีโชคมีลาภเมตตามหานิยมด้วยนะคะ เป็นว่านนะคะ เป็นว่านขุนแผนด้วยนะคะ เป็นว่านขุนแผนอยู่ยงคงกระพันด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน สรรพคุณของเขาดีมากเลยนะคะ ดีต่อใจมากเลย ดอกของเขาก็สีสวยสดนะคะ เวลาที่เขาออกดอกนะโอ้โห มีความสุขมากเลย พอรุ่นนี้ออกไปนะเขาก็จะเบ่งบานอยู่ประมาณสักสองสัปดาห์ถึงจะเฉานะคะ พอรุ่นนี้พอพอรุ่นนี้ออกดอกไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีรุ่นใหม่งอกขึ้นมาอีกนะคะ ตอนที่เขาเป็นใบนี้นะคะ วิธีจะเร่งดอกของเขาก็ไม่ยากนะคะ เวลานี้นะคะ เวลาเขามีใบนะคะ เราก็จะมาตัดใบเขาออกนะคะ พอตัดใบออกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเขาก็จะออกดอกมาบานสะพรั่งแบบนี้ให้เราได้ชื่นได้ชมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ถ้าเราไม่ตัดแต่งนะคะ ถ้าเราไม่ไปตัดใบของเขา เขาก็จะออกดอกตามธรรมชาติ แต่ก็จะมีใบติดมาด้วย ก็จะไม่ไม่มีแต่ดอกแบบนี้ อันนี้ถ้าเราตัดใบออกแล้วนะคะ ก็จะมีแต่ดอกให้เราได้ชื่นได้ชมแบบโอ้โห เย็นใจสบายใจ ดีต่อใจมากเลยนะคะเพื่อนๆทุกคน ก็เลยเอาสิ่งดีมีประโยชน์นะคะ เอาดอกบัวดินนะคะ หรือว่านบัวดิน ว่าน ว่านบัวดิน ว่านที่ ปลูกแล้วเย็นตาเย็นใจดีต่อใจแล้วก็คนในบ้านมากเลยนะคะทำให้มีเมตตามหานิยมนะคะ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้นะคะ สิ่งชั่วร้ายก็จะเข้ามาในบ้านเราไม่ได้นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิริมงคลเข้ามาในบ้านเรานะคะ เพื่อนๆทุกคน การปลูกของเขาก็ขยายพันธุ์นะคะ เลี้ยงไม่ยากเลยค่ะ แค่เราเอาหัวของเขาขยายพันธุ์ได้สองทางนะคะ โดยการแยกหัว แล้วก็นำเมล็ดของเขามาเพาะได้นะคะ แยกหัวได้ แล้วก็นำเมล็ดของเขามาเพาะได้ก็จะได้ผลได้เหมือนกันนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ชอบน้ำชุ่ม ชอบดินร่วนซุยนะคะ ชอบแสงแดดจ้านะคะ ดูแลไม่ยากเลย แค่เรารดน้ำวันเว้นวันแค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้ดอกสวยๆงามๆแบบนี้มาให้เราได้ชื่นได้ชม แล้วก็โชคดีเป็น ความเย็นตาเย็นใจ เย็นดีต่อใจมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็เลยเอาสิ่งสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกทุกท่านนะคะ ได้ชมความสวยความงามด้วยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม มีแต่ความสุขนะคะ เบ่งบานเหมือนดอกไม้สดใสแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้เอาสิ่งสวยๆมาฝากแค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ